มาตรการของนาปีครับท่านครับ ในปีการผลิต หกแปดทับหกเก้าเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยทางอนุกรรมาธิการอนุการผลิตนบขเนี่ยจะมีบทสรุปอย่างไรยังจะเดินหน้าช่วยเหลือ ลดต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน ต่อหรือไม่ หรือถ้าไม่มีจะปรับเป็นโครงการลักษณะใด นะครับไอ้ตัวนี้อยากจะให้ชี้แจงสักนิดหนึ่งครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนารอจริงๆครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน
อย่างไรก็ดีครับสำหรับข้าวนาปีปีนี้นะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับปีนี้ต้องขอตอบท่านชัชวาลนะครับว่าเราประชุมเร็วขึ้นนะครับก็คาดหวังว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต้นทุนการผลิตและในโครงการของปีนี้นะครับสอบถามว่าทำไมถึงไม่ให้พันบาทเหมือนเดิมนะครับทำไมเปลี่ยนเป็นให้ ห้าร้อยบาทบวกกับอีกห้าร้อยนะครับให้ผ่านทางธกสเพื่อไปซื้อปัจจัยการผลิตต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของข้าวนั้นนะครับเคยมีมติครม.เมื่อพฤศจิกายนหกหกนะครับได้แจ้งไว้การอุดหนุนใดนะครับที่เป็นการอุดหนุนโดยตรงนะครับถือว่าขัดกับมติครม.อย่างไรก็ดีครับคณะกรรมการนบข.ได้พิจารณาพิจารณาแล้วเห็นว่าในประเด็นนี้ต้องมีการค่อยๆปรับเปลี่ยนลดสัดส่วนของการให้เงินเปล่าไปนะครับแล้วก็ให้ไปเพิ่มในเรื่องของการซื้อปัจจัยการผลิต